สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มากับเมนูง่ายๆกินแล้วยุคโควิดอย่างนี้ต้องหาง่ายกินง่าย วันนี้เราก็มากับเมนู ยำมาม่ากรอบเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมกันเลยครับไปกันเลย ครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอามาม่า ดิบเราเนี่ยไปแช่น้ำสัก 5-10 นาที แล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็จะ โรยด้วยแป้งทอดกรอบนิดหน่อยครับ เพื่อให้มันกรอบเวลาทอด เราคลุกเข้าครับมือแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ยุคโควิดต้องสะอาดไปก่อน อันนี้ก็เสร็จครับแล้วเราไปลงมือถอดกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะกันเลยใส่น้ำมันลงไป ครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่มาม่าลงไปเลยครับ ครับต่อมาเราก็จะมาทำน้ำยำกันต่อเลย แล้วก็แกะพริกที่มาครับมาม่าใส่ไปเลย เครื่องปรุงที่มาก็มาม่าใส่หมดนะครับ ต่อด้วยนมข้นสัก 2 ช้อนโต๊ะครับใส่ไปเลย ใส่3เลยก็ได้ครับ แล้วต่อด้วยน้ำตาลครับ สักนิดหน่อยครับใส่ไปเลย ต่อด้วยพริกผงครับ พวกเครื่องปรุง
คุณก็ ตามที่เราต้องการเลย
แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลาครับ สัก 2 ช้อนโต๊ะ โอเค แล้วผงปรุงรสนิดหน่อย กรอบมะนาวครับบีบใส่ไปเลย ต่อด้วยผงนัวนิดหน่อยครับ แล้วก็หอมซอยใส่ไปเลยกิ้ว ต่อไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วชิมรสดูครับว่าเข้าท่าหรือเปล่า ใช้ได้ใช้ได้ ก็โรยหน้าด้วยผักชีครับเราก็ใช้ผักชีไปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับน้ำยำครับ แล้วเราก็จะมาเทราดใส่ มาม่าที่เราถอดไว้เลย ราดไปเลย เป็นไงน่ากินไหมครับแล้วเราลองไปกินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าไปกันเลย ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลย ใกล้ๆหน่อย ครับ กรอบเดียว กรุบกรุบกรอบกรอบ เปรี้ยว มันกินคล้ายๆ ต้มมาม่า ต้มยำกุ้งอะ แต่มันคนละฟีลกัน อันนี้จะได้ความกรอบ ให้สามคำนะครับ เยี่ยมจริง เยี่ยมจริง เยี่ยมจริงๆ ครับ สำหรับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกับเมนูยำมาม่ากรอบ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ถ้าหากใครดูแล้วชอบคลิปนี้ วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งด้วยเด้อ แล้วถ้าใครมีวิธีการทำแตกต่าง ข้อเสนอแนะ คำติ คำชม คำด่า ขออย่าลืมคอมเมนต์ด้านหลังมาเด้อ วันนี้เราก็ขอสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ